ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำในภาษาไทยมีส่วน intro ของช่องและเว้นวรรคเป็นรูปแบบภาษาไทยครบ รวมถึงข้อมูลราคาล่าสุดของ Honda Rebel 500 ในประเทศไทยครับ แนะนำช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์สายคลาสสิกสาย cruiser และสายใช้งานจริงวันนี้เรามีข้อมูลเจาะลึกทั้งเทคนิคการขับขี่รีวิวรถใหม่และแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานจริงหากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาจะพาไปรู้จัก Honda Rebel 500 รุ่นยอดนิยมที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า Rebel 500 รถ cruiser แบบ bobber สไตล์เครื่องยนต์พิกัดกลางที่ทั้งดูสวยขี่ง่ายและคุ้มค่าทุกวันนี้ Honda เอามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ และยังได้รับความนิยมจากคนที่เริ่มต้นขับขี่ และคนที่ชอบแต่งรถแนวนี้ เริ่มจากรายละเอียดทางเทคนิค เครื่องยนต์ 471 ซีซี แบบ parallel twin หัวฉีด PGM-FI ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้า 34 กิโลวัตต์ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 43 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที เกียร์ 6 สปีดคลัตช์เปียกช่วยในการ slipper clutch รุ่นใหม่ตั้งแต่ปี 2020 ระบบกันสะเทือนหน้าโช้ค telescopic ขนาด 41 มิลลิเมตร ด้านหลังใช้โช้คคู่ปรับพอ preload ได้ปรับใหม่ในรุ่นล่าสุดเน้นความนุ่ม เบรกหน้าจานเดี่ยว 296 มิลลิเมตร ด้านหลัง 240 มิลลิเมตร พร้อม ABS ในรุ่นย่อยบางรุ่น จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ เบาะต่ำแค่ 690 มิลลิเมตร นั่งสบายลงพื้นง่ายเหมาะกับคนตัวเล็กหรือผู้เริ่มต้น น้ำหนักตัวรถเบาแค่ 190-193 กิโลกรัม ทำให้คล่องตัวในเมืองขี่ง่ายแม้ผู้หญิงหรือคนตัวเล็ก สไตล์ bobber สีดำด้านเท่ดูคลาสสิกเป็นพื้นฐานแต่งรถได้ตามใจผู้ขับ เครื่องยนต์2สูบสมดุลดีขี่นุ่มบิดสนุกทั้งเมืองและเดินทางไกล ข้อสังเกตจากผู้ใช้งานจริง โช้คหลังค่อนข้างแข็งหรือพอ preload น้อยเมื่อผู้ใช้หนักมาก บางคนแนะนำเปลี่ยนโช้คหลังสำหรับคนตัวหนัก บางคนรู้สึกว่าเงียบเกินไปไม่มีเสียงเครื่องยนต์เด่นชัด เนื่องจากน้ำหนักเบาถ้าวิ่งทางไกลในลมแรงอาจต้องเก็บท่าทางหรือใส่ windshield เพิ่ม ความคิดเห็นจาก Reddit มากกว่า Pros Smooth Ride Easy to handle in traffic Highly customizable Easy care Low seat height yet good for cornering Cons Exhaust too quiet Rear suspension too light for highway speed Wind Rear mirror too small มากกว่า I've noticed a large community. I rode about 100 km on some Thai highway today and had no issue pulling 130 km ต่อชั่วโมง when there was enough space. ราคา Honda Rebel 500 ในประเทศไทย จากเว็บไซต์ Honda Big Bike อย่างเป็นทางการ Rebel 500 รุ่นพื้นฐาน ราคา 129,000 บาท สำหรับรถมือสองจากประกาศต่างจังหวัด ปี 2021 ไมล์ 10,000 กิโลเมตร ราคา 149,000 บาท ปี 2023 ไมล์ 10,000 กิโลเมตร มี ABS ราคา 176,000 บาท ประกาศอื่นๆ ตั้งแต่ 125,000 ถึง 186,000 บาทขึ้นอยู่กับปีรุ่นและสภาพรถ สรุปราคาปัจจุบัน รถใหม่ Rebel 500 ราคา 429,000 บาท มือสองรุ่นใหม่สภาพดีอยู่ที่ประมาณ 150,000 ถึง 180,000 บาท รถมือสองปีเก่าราคาราว 120,000 ถึง 140,000 บาท เปรียบเทียบรุ่นย่อยในตลาดโลก ที่สหรัฐอเมริกามี 3 รุ่น Rebel 500 พื้นฐาน MSRP 6,499 ดอลลาร์สหรัฐ Rebel 500 ABS MSRP 6,799 ดอลลาร์สหรัฐ Rebel 500 ABS SE รุ่นพิเศษ MSRP 6,999 ดอลลาร์สหรัฐ นำราคา USD มาคิดเป็นเงินบาท เรท 37-38 บาท USD พื้นฐานประมาณ 240,000 บาท ABS ประมาณ 260,000 บาท SE ประมาณ 270,000 บาท แต่ราคาในไทยสูงกว่าราคาต้นทางเพราะมีค่าภาษีนำเข้าและค่าขนส่งทำให้ราคาจริงอยู่ที่เครื่องหมายตัวหนอน 429,000 บาท ด้านการใช้งานจริง เหมาะมากกับการใช้งานในเมืองเช่นรถติดขี่สลับเลนเพราะน้ำหนักเบาเบาะต่ำขี่ง่าย สำหรับทางไกลเครื่องยนต์ตอบสนองดีช่วงล่างยังโอเคแต่อาจต้องใส่ชิลหรือวินชิลช่วยลดแรงลม เหมาะสำหรับคนอยากแต่งรถเพราะโครงสร้างและสไตล์ออกแบบให้ปรับแต่งง่าย ผู้ใช้หลายคนรีวิวว่า ขี่ในเมืองรู้สึกเบาคล่องตัวมีความมั่นใจ ขี่ทางไกลได้ถึงระดับ 110-130 กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่มีปัญหา ชุมชนผู้ใช้ Rebel ในไทยและต่างแดนมีเยอะแชร์รถแต่งและรีวิวให้ศึกษาเยอะมาก อุปกรณ์แต่งและเสริมที่นิยมในไทย จาก WeBike Thailand กระเป๋าหนัง DEGNER ประมาณ 6,800 บาท ขาตั้งเสริมเดโทนาเครื่องหมายตัวหนอน 1,900 บาท ชุดยึดกระเป๋า GIVI เครื่องหมายตัวหนอน 6,450 บาท และอื่นๆ อีกประมาณ 1,800 ถึง 11,000 บาท เคล็ดลับการเลือกซื้อ 1. ถ้าซื้อรถใหม่ เลือกรุ่นที่มี ABS สักรุ่นเพราะช่วยเรื่องเบรกในเมืองได้ดี 2. ถ้าซื้อมือสอง ตรวจดูเลขไมล์และปีรถ ดูประวัติการชนหรือทำสีใหม่ ตรวจโช้คหลังถ้าต้องการใช้งานทางไกลแนะนำอัปเกรดโช้คหลัง 3. ทดลองขี่จริง ตรวจเรื่องเบาะความนุ่มของช่วงล่างและเบรกก่อนตัดสินใจ 4. สำรวจโปรโมชั่นจากตัวแทนจำหน่าย เช่นผ่อน 0% ของแถมประกันชั้นหนึ่งหรือชุดแต่ง 5. เตรียมงบเสริมเช่นชิลพุงหลัง backrest กระเป๋าข้างหรือแฮนด์แต่ สรุปภาพรวม Honda Rebel 500 คือรถ cruiser สไตล์ bobber ขนาดกลางที่ครบเครื่อง จุดเด่น เบาะต่ำขี่สบายเหมาะกับทุกคน เครื่องยนต์2สูบขี่นุ่มต่อเนื่อง น้ำหนักเบาขี่คล่องตัวทั้งในเมืองและชิล แต่งรถได้ง่ายมีอะไหล่หลังการขายเยอะ ข้อควรพิจารณา โช้คหลังอาจไม่เหมาะกับคนตัวใหญ่หรือใช้ทางไกลหนัก ราคาใหม่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์กลางๆ แต่งรถอาจต้องเพิ่มงบประมาณทั้งอุปกรณ์และค่าแรง ปิดท้ายคลิป หวังว่าสคริปต์นี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ Honda Rebel 500 มากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างราคารถมือสองและการใช้งานจริง ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ให้เพื่อนที่กำลังหาซื้อรถแนวคลาสสิกหรือ cruiser ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เว้นบรรทัด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับ